ตอนนี้ปีนี้ผมก็ อายุกลางคนแล้วนะครับ46 ปีจะ46 ปีนี้นะครับก็ประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาก็มีโอกาสเดินทางไปหลายที่นะครับหลายประเทศเลยนะครับแล้วก็จำได้ว่าช่วงที่เริ่มเดินทางไปในบางประเทศครั้งแรกเนี่ยที่ไม่เคยไปเลยนี่นะครับผมตื่นเต้นมากนะครับ ไป จำได้ว่าไป ยุโรปครั้งแรกนี่นะครับผมจำได้ว่าผมต้องไปเช็คว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ผมต้องดูว่าต้องใช้เงินสกุลอะไรนะครับมีอะไรที่ควรจะต้องทำต้องซื้อของฝากอะไรบ้าง ทุกอย่างในการเริ่มต้นเนี่ยมันดูตื่นเต้นไปหมดนะครับดูรอคอยแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าตื่นเต้นมากในการจะเดินทางไปสักที่ใดสักที่หนึ่งนะครับ แน่นอนทุกครั้งที่เดินทางไปที่ที่ไม่เคยไปนะครับเคยไปหลายประเทศแปลกๆมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเอธิโอเปียนะครับ ไปปากีสถาน <laughs> ไปประเทศหลายประเทศเลยก็ตื่นเต้นทุกครั้งแล้วก็พยายามศึกษาว่า มีอะไรที่ต้องเตรียมตัวเพื่อจะไปประเทศนั้นบ้างนะครับ แต่เมื่อเดินทางไปจริงๆนะครับสิ่งที่ผมค้นพบมันไม่เคย มีอะไรที่มัน 100% เหมือนที่คิดเลย นะครับเคยมีกระทั่งตกเครื่อง นะครับพอเครื่องที่ไป เลทเครื่องต่อก็เลยไม่ทันนะครับเครื่องบินที่จะขึ้นต่อไปเนี่ยออกไปตอนที่ผมกำลังลงพอดีนะครับก็ตกเครื่องแน่นอนนะครับมีต้องไปลุ้นว่าจะได้เข้าเกตไหมตอนตกเครื่องนะครับมีเครื่องบิน delay มีแม้กระทั่ง โรงแรมที่จองไปไม่มีโรงแรม นะครับไปที่บางเมืองไปกับภรรยาโรงแรมที่จองไปไปจอดแล้วนะครับไม่มีโรงแรมนั้นอยู่หาทั้งทั่วตึกแล้วก็ไม่มีโรงแรมนั้นนะครับทำให้ต้องไปหาโรงแรมใหม่ภายในคืนนั้น <laughs> มองหน้าภรรยาแล้วนี่เรา มาหาโรงแรมใหม่ในค่ำคืนประมาณ 5 ทุ่มนะครับเพื่อจะไปหาที่นอนในคืนนั้นเพราะว่าโรงแรมที่จองไปใน Agoda ไม่มี มีแต่รูปนะครับ มีปัญหามากมายแม้กระทั่งจะไปบางประเทศลืมพาสปอร์ตไปนะครับ ก็ต้องกลับไปเอาลุ้นให้คนไปหาเจอแล้วก็เอามาให้นะครับ พอเดินทางจริงๆเนี่ยมันมี ปัญหาต่างๆหลายอย่างจริงๆเกิดขึ้นในการเดินทางนะครับ เช่นเดียวกันกับชีวิตสมรสนะครับ วันเริ่มต้นทุกคนเป็นอย่างนี้หมดเมื่อวานนะครับไปนั่งคุยกันในกลุ่มแล้ว ก็คุยกันว่าตอนแต่งงานแล้วกับก่อนแต่งงานมันต่างกันเยอะไหมนะครับคนจำนวนมากที่แต่งงานก็บอกว่ามันก็ไม่เห็นเหมือนเลยนะครับอยู่ดีภรรยาผีเข้านะครับแล้วก็ต้องไปพยายามไปขับผีระหว่างทางดีก็โคกขึ้นมานะครับหรือว่าบางคนก็ มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเกินความเข้าใจผมอยากบอกว่าวันนี้ วันเริ่มต้นนี่นะครับทุกอย่างก็ดูสดใหม่หมด เราไม่เคยใช้ชีวิตกับคนนี้ที่เรารักหรือชอบมาก่อนนะครับคงไม่ต่างกับการเริ่มต้นเดินทาง ทุกอย่างดูดีไปหมด ทุกอย่างดูตื่นเต้นแล้วก็น่าคาดหวัง แต่ในความเป็นจริงนั้นเมื่อเริ่มเดินทางไปแล้วนะครับ ระหว่างทางหลายคนก็ค้นพบว่าชีวิตสมรสนั้นมีปัญหาเครื่องดีเลย์ นะครับมีปัญหาการตกเครื่อง มีปัญหาโรงแรมที่จองไว้ ไม่มีนะครับ มีปัญหาหลายอย่างที่ต้องเผชิญร่วมกันเมื่อท่านมีโอกาสได้แต่งงานไปแล้วและนี่คือความจริง เมื่อเราไม่คาดหวังเกินความเป็นจริงแล้วก็คิดเผื่อไว้ก่อนนะครับจะทำให้เราอยู่ในชีวิตสมรสอย่างเข้าใจ ตั้งแต่เกิดมานะครับผมไม่เคยเลยนะครับที่จะเห็นคู่สมรสไหนไม่มีเรื่องปัญหากันบ้าง มีทุกคนนะครับความเข้าใจเพศตรงข้ามนะครับในการเริ่มต้นกัน ผมเลยอยากจะฝาก ข้อคิดไว้ให้คู่สมรสวันนี้นะครับว่า วันนี้เป็นวันเริ่มต้นการเดินทางนะครับทุกอย่างดูเหมือน จะเหมือน เจ้าหญิงดิสนีย์นะครับ ผู้ชายต้องเข้าใจเราทุกอย่างต้องดูแลเราเป็นอย่างดีมีทุกอย่างมาให้นะครับแต่พอแต่งงานไปก็จะเจอข้อเสียของคู่ซึ่งกันและกันอยู่ดี หรือสามีนะครับก็คาดหวังว่าวันหนึ่งแต่งงานไปภรรยาจะทำกับข้าวมารอนะครับหารู้ไหมเธอไม่เคยทำกับข้าวเลยทั้งชีวิตอาจจะซื้อแกงถุงเป็นหลักนะครับหรือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่อาจจะเจอได้ในชีวิตแต่งงานก็เลยอยากจะหนุนน้ำใจว่าชีวิตจริง อาจจะไม่เป็นเหมือนที่คิดนะครับ แล้วก็มีหลักการอะไรบ้างนะครับที่จะใช้ใน ระหว่างทางที่ท่านจะมีโอกาส ใช้นะครับเพื่อทำให้การเดินทางในชีวิตสมรสนั้นไปได้ดีนะครับในพระวจนะพระเจ้าในเอเฟซัสบทที่5ข้อ33นะครับ ถึงอย่างไรก็ดีท่านทุกคนจงต่างรักภรรยาของตนเหมือนรักตนเองภรรยาจงยำเกรงสามีของตน ระหว่างทางนะครับเวลามีปัญหาเนี่ยสามีต้องยึดหลักว่ารักภรรยานะครับ แล้วก็ภรรยาต้องให้เกียรติสามีนั่นเอง ถ้าทั้งคู่ใช้หลักการนี้นะครับ ปัญหาระหว่างการเดินทางจะไม่มีนะครับก็วันนี้ซื้อตั๋วเครื่องบินเลยนะครับยกเลิกไม่ได้ ยังไงก็ต้องเดินทางด้วยกันนะครับก็เลยฝากข้อคิดสั้นๆไว้วันนี้นะครับประมาณนี้นะครับพระเจ้าอวยพรครับ